สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันคลิปนี้ ผมก็มีหวยฮานอยครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทาง หวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณ สรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาจับคู่ชุด สามตัวสองตัวบนและสองตัวล่าง ให้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจซื้อสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม ครับ คำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่น หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ สามตัวสองตัวบนล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ VIP เท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมกันก่อนครับผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษ ซึ่งทำการออกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที รางวัลเลขท้ายสี่ตัวออก แปดเก้าหนึ่งเจ็ด เลขท้ายสามตัวบน เก้าหนึ่งเจ็ด สองตัวบน หนึ่งเจ็ด เลขท้ายสองตัวล่าง หนึ่งหก ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติครับทำการออกในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที ถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสี่ตัวออก เก้าศูนย์เจ็ดแปด เลขท้ายสามตัวบน ศูนย์เจ็ดแปด สองตัวบน เจ็ดแปด เลขท้ายสองตัวล่าง ห้าสอง และผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ทำการออกในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีรางวัลเลขท้ายสี่ตัวออก สองหกเจ็ดแปด เลขท้ายสามตัวบน หกเจ็ดแปด สองตัวบน เจ็ดแปด เลขท้ายสองตัวล่าง หกเก้า นี่คือผลการออกสลากหวยฮานอย พิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง ครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยกันเลยครับจากการนำเลขท้ายสามตัวบนของหวยฮานอยปกติ ซึ่งออก ศูนย์ เจ็ด แปด ครับในงวดล่าสุดครับมาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละหลักครับ หลักร้อยครับผมได้นำเลขศูนย์คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยและเลขเด่นจากสูตรคำนวณ สี่ตัวครับในสี่ตัวมีหนึ่ง สาม หก แปดครับหนึ่ง สาม หก แปดเป็นเลขเด่นหลักร้อยครับหลักสิบครับ ผมนำเลขเจ็ดคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณได้สี่ตัวครับ ในสี่ตัวมีสาม ห้า แปด ศูนย์ครับสาม ห้า แปด ศูนย์เป็นเลขเด่น หลักสิบครับหลักหน่วยครับผมนำเลขแปดคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับในสี่ตัวมีหนึ่ง สอง หก เจ็ดครับหนึ่ง สอง หก เจ็ดเป็นเลขเด่นหลักหน่วยครับ มาดูการจับคู่ชุดสองตัวบนครับผมนำหลักสิบ สี่ตัวครับสาม ห้า แปด ศูนย์จับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัว หนึ่ง สอง หก เจ็ดครับจะได้ชุดสองตัวบนดังนี้ครับ สามวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้สาม หนึ่ง สาม สอง สาม หก สาม เจ็ด ห้าวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัว จะได้ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า หก ห้า เจ็ด แปดวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้แปด หนึ่ง แปด สอง แปด หก แปด เจ็ด ศูนย์วางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัว จะได้ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดครับ ทั้งหมดสิบหกชุดครับเป็นเลขชุดสองตัวบน ชุดตรงๆนะครับชุดเต็มๆนะครับจับชุดได้สิบหกชุดด้วยกันส่วนชุดเด่นครับผมจะตัดให้สมาชิกดูเพื่อจะเน้นชุดเด่นที่สุดครับในสิบหกชุดนี้ครับเป็นชุดเต็มครับส่วนชุดเด่นมาดูด้านหลักสิบครับ หลักสิบสี่ตัวครับสาม ห้า แปด ศูนย์ครับเน้นไปที่เลขสามครับ เน้นเลขสามเน้นเลขแปดครับวางหลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัวครับหนึ่ง สอง หก เจ็ดครับ หนึ่ง สอง หก เจ็ดเน้นเลขหนึ่งครับเน้นเลขหกวางหลักหน่วยครับผมนำหลักสิบสองตัวครับสามกับแปดจับคู่หลักหน่วยสองตัวหนึ่งกับหกจะได้ชุดเด่น สองตัวบน หวยฮานอยครับจากทั้งหมดสิบหกชุดจะเหลือชุดเด่นอยู่ที่สี่ชุดครับ ในสี่ชุดเด่นก็มีสาม หนึ่ง สาม หก แปด หนึ่ง แปด หกครับสาม หนึ่ง สาม หก แปด หนึ่งและแปด หกครับนี่คือสี่ชุดเด่นนะครับสรุปชุดได้นะครับ มาดูชุดสามตัวครับผมจะนำหลักร้อยครับหลักร้อยสี่ตัวหนึ่ง สาม หก แปดครับ เน้นไปที่เลขหนึ่งครับ เน้นไปที่เลขหกครับดึงเลขหนึ่งเลขหกวางหลักร้อยครับ นำมาจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดสาม หนึ่ง สาม หก แปด หนึ่ง แปด หก จะได้ชุดสามตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับในชุดสามตัวบนหวยฮานอย หนึ่งวางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดครับจะได้หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม หก หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หก หกวางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดครับจะได้หก สาม หนึ่ง หก สาม หก หก แปด หนึ่งและหก แปด หกครับนี่คือชุด เลขท้ายสามตัวบนของหวยฮานอยครับ ใน สรุปจับคู่ได้แปดชุดครับในแปดชุดนี้ครับผมเน้นนะครับ ผมจะตัดให้สมาชิกดูครับชุดเด่นที่สุดผมเน้นไปที่หกแปดหนึ่งครับ เน้นไปที่หกแปดหนึ่งเด่นที่สุดครับเด่นรองครับคือหนึ่งแปดหกครับเด่นรองหนึ่งแปดหกเด่นสุดหกแปดหนึ่งเด่นรอง หนึ่งแปดหกครับ ส่วนในชุดสองตัวบนครับเด่นที่สุดคือเน้นที่แปดหนึ่งครับเน้นแปดหนึ่งรองแปดหกครับเน้นแปดหนึ่งและรองแปดหกครับนี่คือชุดเลขท้าย สามตัวบนเด่นและรอง สองตัวบนเด่นและรองของหวยฮานอยครับมาได้ทั้งสามฮานอยนะครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี พี ครับแนวทางสูตรที่กำหนดนี้ เน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปด นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ มาดูเลขท้ายสองตัวล่างกันต่อครับเลขท้ายสองตัวล่างของหวยฮานอย ปกติงวดล่าสุดออกห้าสองครับออกห้าสอง ผมได้นำเลขห้าคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบครับได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับในสี่ตัวมีสี่ห้าเก้าศูนย์ครับสี่ห้าเก้าศูนย์เป็นเลขเด่นหลักสิบครับหลักหน่วยครับผมนำเลขสองคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับในสี่ตัวมีสี่ห้าเก้าศูนย์ครับสี่ห้าเก้าศูนย์เป็นเลขเด่นหลักหน่วยครับนี่คือเลขเด่นหลักสิบและหลักหน่วยครับ หลักสิบสี่ตัวสี่ห้าเก้าศูนย์เน้นไปที่ เลขสี่ครับเน้นเลขสี่นะครับ เน้นเลขเก้าครับดึงสี่กับเก้าวางหลักสิบครับ สองตัวครับจากสี่ตัวเน้นสี่กับเก้าครับหลักหน่วยสี่ตัวครับสี่ห้าเก้าศูนย์เช่นเดียวครับเน้นที่เลขห้าครับ เน้นที่เลขห้าเน้นที่เลขศูนย์ครับดึงห้ากับศูนย์วางหลักหน่วยครับ ผมนำหลักสิบสองตัวครับสี่กับเก้านำมาจับคู่หลักหน่วยสองตัวห้ากับศูนย์จะได้ชุด สองตัวล่างหวยฮานอยดังนี้ครับในชุดสองตัวล่างหวยฮานอยครับ จับคู่ได้ครับยายสี่ห้าสี่ศูนย์เก้าห้าเก้าศูนย์ครับสี่ห้าสี่ศูนย์เก้าห้าและเก้าศูนย์ครับนี่คือชุดเด่น สองตัวล่างนะครับสี่ชุดครับในสี่ชุดนี้ครับชุดเด่นผมเน้นไปที่เก้าห้าครับ รองไปที่สี่ห้าครับมาลุ้นกันเลยครับนี่คือข้อมูลเลขท้ายสองตัวล่างของหวยฮานอยปกติครับ มาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี พี ครับแนวทางสูตรที่ได้คำนวณนี้เน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกา สามสิบนาทีครับ มาสรุปหวยฮานอยพิเศษปกติและ วี พี กันเลยครับในงวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ เลขสูตรที่ผมได้คำนวณสรุปเลขเด่นในชุดสองตัวบนล่างครับในชุดสองตัวบนล่างที่สรุปจับคู่ไว้นะครับจะมีด้วยกันนะครับ สาม หนึ่ง สาม หก แปด หนึ่ง แปด หก สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ครับรวมทั้งหมดแปดชุดครับในแปดชุดนี้เป็นชุดที่เดินดีมาตลอดครับในชุดเลขท้ายนะครับมาได้ทั้งสองตัวบนทั้งสองตัวล่างทั้งสามฮานอยพิเศษปกติและ วี พี ครับนี่คือชุดเด่นสองตัวบนสองตัวล่างครับส่วนชุดเน้นครับเน้นสามตัวบนครับเน้นไปที่หก แปด หนึ่งครับ หก แปด หนึ่งครับในชุดสามตัวบนครับเน้นหก แปด หนึ่ง สองตัวบนแปด หนึ่ง สองตัวล่างเก้า ห้าครับนี่คือชุดเน้นครับส่วนชุดรองครับ สามตัวบนชุดรองรองมาที่หนึ่ง แปด หกครับหนึ่ง แปด หกชุดรองครับสองตัวบนสองตัวบนชุดรองคือแปด หกครับสองตัวล่างชุดรองคือสี่ ห้าครับนี่คือชุดเน้นและชุดรองในชุดสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างและชุดรองสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างครับส่วนเลขวิ่งครับวิ่งบนครับเน้นเลขแปดครับวิ่งล่างเน้นเลขห้าครับหรือนำจับคู่นะครับสองตัวนะครับ แปด ห้าชุดหนึ่งครับนี่คือชุดเน้นและชุดรองครับในชุดเน้นชุดรองสองตัวนะครับมีแปด หนึ่ง เก้า ห้า แปด หก สี่ ห้ารวมทั้งเลขวิ่งจับคู่นะครับแปด ห้าชุดหนึ่งครับเป็นชุดเน้นและชุดรองครับเป็นชุดที่เดินดีมาเรื่อยนะครับนี่คือข้อมูลนะครับ ที่สมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณาในการรับชมก่อนการตัดสินใจครับข้อมูลนี้เป็นแนวทางเลขสูตรที่ได้คำนวณนะครับจะเดินตามสูตรหรือไม่ต้องลุ้นกันในงวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกแรงใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี งวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงคลิปให้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปนะครับขอให้สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี งวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ